เซลฟ์ทอล์คความมั่งคั่ง โดยอับราฮัม ฮิกส์ ฉันมีความสามารถในทุกอย่างที่ต้องการ ฉันกำลังเก่งขึ้น เก่งขึ้น เก่งขึ้นในสิ่งนี้ ฉันรู้สึกถึงการพัฒนาที่มากขึ้น ฉันรู้ว่าจักรวาลนี้มั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันรู้ว่าคนที่เป็นเศรษฐีในตอนนี้ ครั้งหนึ่งก็เคยยืนในที่ที่ฉันยืน ฉันรู้ว่ากระบวนการนี้มันได้ผล ฉันรู้ว่าฉันกำลังเข้าใกล้และเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่ต้องการ ฉันชอบไอเดียแห่งความมั่งคั่ง ฉันชอบมองดูความมั่งคั่งในประสบการณ์ของตัวเอง ฉันกำลังทำได้ดีทีเดียว ฉันตั้งหน้าตั้งตารอในสิ่งที่จักรวาลกำลังส่งมาให้ ฉันเข้าใจว่าความมั่งคั่งทั้งหมดจะไม่เทมาหาฉันภายในครั้งเดียว ฉันชอบสายธารแห่งความมั่งคั่งที่กำลังหลั่งไหลมาหาฉัน ฉันชอบที่รู้ว่าฉันคือผู้สร้างความจริงของตัวเอง ฉันชอบที่รู้ว่าฉันสามารถฝันใหญ่ได้ ฉันชอบที่รู้ว่าผลลัพธ์จากการสร้างในห้วงอารมณ์ที่ดีนั้นยิ่งใหญ่มาก ฉันรู้สึกได้ว่าฉันทำงานเพื่อที่จะผ่อนคลายและเปิดรับ ฉันรักไอเดียที่มาจากตัวฉัน ฉันชอบดูความมั่งคั่งจากหลายๆทางที่ไหลเข้ามาสู่ประสบการณ์จริงของฉัน ฉันชอบที่จะรู้ว่ามันจะดีกับฉันเสมอ ฉันชอบรู้สึกถึงพลังแห่งความเข้าใจนี้ ฉันหลงใหลกับการนำทางจากเสียงภายใน ฉันรู้ว่ากำลังอยู่ในลู่ที่ถูกต้องกับสิ่งที่ต้องการ มันรู้สึกดีที่รู้ว่าฉันสามารถเป็น ทำ และมีอะไรก็ได้ที่ฉันเลือก ฉันชอบที่รู้ว่าฉันสามารถจัดการกับพลังงานได้ ฉันชอบที่รู้ว่าเมื่อฉันรู้สึกมั่นใจในสิ่งใด ฉันก็สามารถมีสิ่งนั้นได้ มันโอเคสำหรับฉันที่จะใช้ชีวิตช้าลง สมดุลและเรียบง่ายมากขึ้น และฉันรู้ว่าสิ่งนี้มันใช่ ฉันรู้ว่าไอเดียที่เกิดขึ้นกับฉันจะนำไปสู่สิ่งที่ฉันต้องการ ฉันรู้ว่าการได้รับไอเดียนั้นจะส่งผลดีกับฉันในเส้นทางนี้ ฉันตั้งหน้าตั้งตารอสิ่งต่างๆที่กำลังเผยออกมา ฉันตื่นเต้นกับไอเดียในการเป็นเจ้าของธุรกิจที่ไหลเข้ามาสู่ฉัน มันตื่นเต้นมากเมื่อคิดว่าในตอนนั้นจะได้พบอะไรบ้าง มันน่าตื่นเต้นที่รู้ว่าฉันจะรู้ได้ด้วยตัวเองเมื่อฉันได้พบมัน มันน่าตื่นเต้นสำหรับฉันที่ได้รู้ว่าฉันไม่สามารถพลาดมันได้ ฉันรักพลังงานของจิตใจอันน่าหลงใหลของฉัน ฉันรักความสนใจในสิ่งต่างๆที่ฉันมี ฉันชอบที่รู้ว่าฉันมีอิสระในการเลือกรายได้หลายทางในเวลาเดียวกัน ฉันสามารถรู้สึกได้ถึงการร่วมมือของจักรวาลที่อยู่รอบตัวและทำงานร่วมกับฉัน ฉันตั้งหน้าตั้งตารอแต่ละไอเดียที่มาหาฉัน ฉันรู้ว่าฉันสามารถคงสิ่งนี้ไว้ได้ดี ฉันชอบที่รู้ว่าฉันคือผู้สร้างความจริงของตัวเอง ขอขอบคุณเพจสัจธรรมแปลให้แล้วมาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง ขอให้ทุกท่านได้ความมั่งคั่งเปิดทุกทิศทุกทางอย่างง่ายๆสบายๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ